I float like a butterfly, sting like a bee. Keys to ignition are like gloves to Ali. To and fro, water with the sea, sun's my peace. I ride the distance, nature and me. Nevada coming through with my delivery. To
สวัสดีครับวันนี้เราก็จะมาดูตัว power amp หรือ receiver นะครับ ตัว TXR 626 ตัวนี้เปิดแล้วตัด ตัวนี้ เราจะมาตรวจเช็คดูว่า power amp หรือชุดไดเสียนะครับ ตัวนี้ก็ไฟรั่ว นะครับ ไฟรั่วออกภาคขยาย นะครับ ตัวนี้ เกิดจาก ชุดไดมีปัญหา เดี๋ยวเปลี่ยนชุดได ตัวนี้ก็จะเป็นชุดไดตรงรุ่นนะครับ เบิกมานะครับ เดี๋ยวจะทำการเปลี่ยนชุดได ตัวนี้นะครับ มาเทียบดูกันนะครับ ตัวนี้เป็นตัวเดิม ตัวเดิมก็จะมี รอย ผ่านการใช้งานคืออายุการใช้งานมาก็จะมีรอยไหม้เกรียม พวกนี้จะเกิด คือทำให้ leak มัน leak ได้นะครับ มัน leak แล้วก็จะ ไฟรั่วไฟลัดวงจร ซ่อมได้ไหมซ่อมได้แต่ เป็นงานที่ใช้เวลา ส่วนตัวนี้เรามีของใหม่อยู่นะครับ ดูของใหม่นะครับ ก็จะใช้ได้นาน เป็นบอร์ดใหม่นะครับ เบิกมาใส่ใหม่ เดี๋ยวทำการใส่แล้วก็ ลอง เทสให้ดูนะครับ ตัวนี้ใส่เข้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับ แต่ว่าผมยัง ไม่ได้ยึด เพราะว่าเดี๋ยวผมต้องไปทำความสะอาด ก่อนนะครับ เพราะว่า ตัวนี้ C ก็ต้องเปลี่ยนด้วยนะครับ หนึ่งตัว ก็ พัดลมผมยังไม่ทำความสะอาด เดี๋ยวผมต้องไปทำความสะอาดก่อนนะครับ เดี๋ยวมาเปิดเทส ก่อนนะครับ ตัวนี้เป็นบอร์ดเดิมนะครับ เปิด ดูว่าเครื่องตัดหรือเปล่านะครับ ถ้าใช้ได้ก็ แอมก็จะไม่ตัดนะครับ จะต้องได้ยินเสียงรีเลย์ สอง ช่วงที่เปิดก็จะมีรีเลย์ครั้งหนึ่งดัง แล้วก็รีเลย์ลำโพงนะฮะตัวนี้ก็รีเลย์ลำโพงทำงานปกติละไม่ตัดแล้วนะครับ ถ้าตัด แป๊บเดียวก็จะตัดนะครับตัวนี้ ก็จะ ประมาณนี้ ส่วนกระแสต้องปรับด้วยนะครับ ตัว VR เนี่ยฮะต้องปรับ ทุก channel นะครับ ก็คลิปนี้จะประมาณนี้ นะครับ ก็ เพื่อนๆที่ใช้ receiver ที่มีปัญหาอยู่ก็ปรึกษาได้นะครับ ขอบคุณที่ติดตามขอบคุณครับ